หายจากป่วยจากโควิด สิบเก้า กลับมารับงานอย่างเข้มแข็งอีกครั้งแล้วสำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณี โดยเจ้าตัวเปิดใจถึงสถานภาพร่างกายและอัปเดตหัวใจที่ใครๆก็จับตามองโดยเฉพาะวาเลนไทน์ปีแรกที่กลับมาเป็นโสดจะเหงาบ้างไหม เบลล่าเผยว่าเรื่องอาการโควิดความจริงแล้วตอนที่เป็นก็ไม่ค่อยมีอาการ แต่เจอคนที่ติดเชื้อแบบสัมผัสใกล้ชิด เลย พี ซี อาร์ เราก็ตั้งสติค่ะ คุณแม่ก็ตกใจนิดนึง แต่ว่าด้วยความที่เบลไม่ค่อยมีอาการอะไร ก็เลยหายห่วงไป การรักษาเป็นการรักษาแบบ Home Isolation แต่เราก็แยกชั้นกันอยู่กับคุณแม่อยู่แล้วค่ะ ติดโควิดช่วงวันวาเลนไทน์ด้วย ทั้งเหงาทั้งโสดเลยไหมปีนี้ มิติใหม่ฉลองอยู่ในห้อง แล้วก็ได้ดอกไม้จากคุณแม่ ตื่นเช้าปุ๊บคุณแม่โทรมาหา บอกให้ไปเอาอาหารหน้าห้อง แล้วก็เห็นมีดอกกุหลาบอยู่ด้วย ฉันไม่เหงานะจ๊ะ ได้ดอกไม้จากคนอื่นด้วยไหม ก็มีบ้างค่ะ มีบ้าง Move on แล้วหรือยัง เบลไม่มีเวลาอะ ไม่มีเวลาจริงๆ มีคนพยายามเข้ามาจีบไหม เบลก็ไม่รู้ขนาดนั้นค่ะ แต่เบลก็พยายามให้เหตุผลกับตัวเองว่า คือถ้าตอนนี้มันไม่มีเวลาจริงๆ บางทีเบลได้หยุดแค่เดือนละครั้ง เบลก็อยากที่จะเอาเวลาไปทำเล็บไปดัดผม ไปดูแลตัวเองก่อน ให้เวลากับตัวเองก่อนละกัน มีแบบเพื่อนของเพื่อนมาถามบ้าง มีบ้างค่ะ มีบ้าง เบลไม่ได้ปิด แต่เบลก็ไม่ได้เปิด เบลไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนเหมือนกัน ตอนนี้แฟนคลับโป๊ปเบลล่ากลับมาเชียร์เราสองคนอีกครั้ง ก็เออ ก็ตามปกติค่ะ คือจะมีการเชียร์เรื่อยๆอยู่แล้ว แต่เบลไม่รู้หรอก เบลไม่มีทางรู้หรอกว่า ในอีกสักพักหนึ่งความคิดเราจะเปลี่ยนไหม หรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าณตอนนี้คือเป็นพี่ชาย